รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าคุณเป็นคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่เป็นประจำ คุณจะพบว่าส่วนหนึ่งของปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมมีที่มาจากคำว่า
ปัญหาเด็กติดเกม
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 ปัญหาเด็กติดเกม ถ้าเกมคือจุดเริ่มต้น แล้วคุณรู้จักเกมแค่ไหน
เกมเหรอ เกมอืมพี่ยังนึกไม่ออกเลย
ก็คือร้านเกม ร้านเน็ต
ทำให้บันเทิงอ่ะ
บางทีเด็กบางคนเล่นเล่นไปก็สนุกก็ติด
เกมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ
ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เกมเครื่องแรกของโลกถูกสร้างขึ้น เป็นเกมที่ใช้ผู้เล่นสองคนแข่งกันตีเทนนิส ชื่อเกม Tennis for Two ซึ่งเกมนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เกือบ หกสิบ ปีต่อมา เกมได้พัฒนาไปไกลกว่าจุดเริ่มต้นมาก ถ้าเราออกไปถามคนที่เล่นเกม เราก็จะได้คำตอบว่า
เกมก็มันก็ช่วยได้เงินได้อาชีพใหม่ แล้วก็มีตังค์อ่ะแบบผมก็ผมขายเกมอัดคลิปทำวิดีโอ ก็ได้เงินเดือนเดือนละหมื่นนะครับผม
ความรู้ชอบเล่นเกมที่มันเกี่ยวกับการพัฒนาสมอง
เกมมันก็สนุกดีมันเป็นเหมือนเพื่อน
เพื่อนแก้เครียดเล่นเผื่อเหงา เกมก็คือสังคมครับ
สำหรับเด็กบางคน เกมคือสิ่งที่พวกเขาให้เวลามากที่สุด จนผู้ใหญ่หลายคนกังวลว่าเกมจะส่งผลกระทบในด้านร้ายกับพวกเขา หลายประเทศลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังเพื่ออนาคตของเยาวชนของพวกเขา ประเทศไทยมีจำนวนเด็กติดเกมมากถึง สองจุดเจ็ด ล้านคน สูงเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ยังไม่มีใครลุกขึ้นมาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
อาจารย์เองเป็นผู้ที่ทำการวิจัยนี้ด้วยนะฮะอาจารย์ครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญวิทย์พรนพดลหัวหน้าสาขาวิชาจิตเวชเด็กและวัยรุ่นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
คือเนื่องจากผมเป็นจิตแพทย์เด็กเพราะฉะนั้นก็จะมีพ่อแม่ที่มาปรึกษาด้วยปัญหาที่ลูกติดเกมเนี่ยมาเล่าเรื่องทั้งน้ำตาหาทางออกไม่เจอว่าจะช่วยลูกยังไง ผมเห็นปัญหาเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ายิ่งนับวันเนี่ยยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วทำไม เราถึงยังไม่สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานี้ซ้ำรอยก็เลยเกิดความคิดว่าอยากจะจัดค่ายขึ้นมา สมัครเข้ามาเนี่ยประมาณพันกว่าคนจากพันกว่าคนเราก็คัดเลือกมาหกสิบเอ็ดคนเอาเฉพาะเด็กที่ติดค่อนข้างรุนแรง ก็ในมาสัมภาษณ์เนี่ยเราอยากทำความรู้จักกับเด็กทุกคนนะครับรวมถึงผู้ปกครองด้วย ว่า กว่าที่มาถึงวันนี้เนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง
หกสิบเอ็ด คนนี้คือตัวอย่างของเด็กติดเกมขั้นรุนแรง ค่ายบำบัดนี้จะสามารถช่วยให้พวกเขาหายติดเกมได้จริงหรือ
คือเราเราต้องรู้จักทำเข้าใจเขาก่อนสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เราจะแก้ไขปัญหาเขาได้ตรงจุดที่สุดเพราะว่าต้นเหตุของปัญหาการติดเกมเนี่ยไม่เหมือนกัน
ปัญหาเด็กติดเกมน้อยคนนักที่จะเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้จนทำให้คนทั่วไปมักจะมองเด็กติดเกมในภาพและมุมมองที่ตนเองเข้าใจยกตัวอย่างเช่น
ไม่ค่อยรู้จักแบ่งเวลาการเล่นเกมค่ะ
ตอนกลางวันที่ควรจะทำอย่างอื่นแต่ก็เล่นเกม
ก้มหน้าก้มตาเล่นแต่เกม
แบบในสมองเขามีแค่เรื่องเกม
เด็กติดเกมเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนจะใช่หรือเป็นสิ่งที่เราเข้าใจผิด
เล่นหนักๆอ่ะใครห้ามก็ไม่ไม่ฟังก็เล่น
ไม่ทำอะไรเลยกินข้าวก็ไม่อยากจะไปกิน
เล่นแล้วมันก็ลืมเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ผมตื่นมาเจ็ดโมงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยวันคืน
ผมเป็นคนที่ไม่เล่นกลางคืนผมเล่นตอนกลางวันตอนกลางคืนผมนอนเลย ผมนอนนู่นอ่ะสามทุ่มตื่นก็อาจจะเช้าหน่อยตีสี่ตีห้า
โต้รุ่งไหมผมไม่ไหวอ่ะหลับก่อน มันจะเหนื่อย
นอกจากนี้คนทั่วไปมักจะมองว่าเด็กติดเกมเป็นคนที่แปลกแยกจากสังคมและไม่มีเพื่อนในโลกของความเป็นจริง
เขาก็ก็เก็บตัวมีเพื่อนก็เป็นเพื่อนติดเกมเหมือนกัน
ไม่น่ามีเพื่อนในชีวิตจริงครับ
ก็มีแต่แค่กลุ่มเขาอะ ส่วนมากก็กลุ่มที่เล่นเกมนั่นแหละ
เด็กติดเกมเป็นเด็กเก็บตัวและมีเพื่อนน้อย
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนนะพี่เพื่อนมีแค่สองคนผมก็อยู่กับสองคนยาวไปเลย จนกว่าจะมีคนเข้ามาหาผมไม่ค่อยเข้าไปหาคน
ไม่ค่อยเข้าสังคมกับเพื่อน ในโรงเรียนในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนโดนปิดกั้นจากทางห้องครับ
ไม่มีเพื่อนได้ไงอ่ะเราจะแบบเดี๋ยวนี้มันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ หนูว่ามันคุยอย่างเงี้ยสนุกกว่าไม่เมื่อยมือด้วยมานั่งพิมพ์พิมพ์อะไรเงี้ยโอ้
และจากข่าวด้านลบที่ออกมาอย่างมากมาย คนก็มักจะมองว่าเด็กติดเกมจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว
ภาวะทางอารมณ์น่าจะรุนแรงแล้วก็ฉุนเฉียว
พฤติกรรมที่อยู่ในเกมอาจจะทำตามได้
ทำให้เกิดอารมณ์ร้อนนะพวกเล่นติดเกมเนี่ยคือแบบ คืออยากได้อะไรแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยไอ้ที่เราเล่นเกมเนี่ยคือว่าดูว่าเขาเล่นยังไงปล้นยังไงจี้ยังไงอะไรเงี้ยเขายังไงก็คือเอาไปเลียนแบบ พอโตขึ้นไปแล้วมันจะฝังไง
เด็กติดเกมเป็นเด็กก้าวร้าว
คนรอบข้างก็เริ่มบอกว่าเริ่มขี้หงุดหงิดหรือรำคาญง่ายเมื่อก่อนไม่เป็นพอเริ่มติดก็เริ่มเป็นก็เลยอยากเลิกได้คุยกันเหมือนเดิมกับเพื่อนเยอะๆ
แม่ดึงปลั๊กคอมระหว่างผมเล่นนะครับแล้วผมก็เสียบกลับแม่เขาก็ดึง ผัดกันดึงผัดกันเสียบอย่างเงี้ยก็ไม่โกรธครับคือเล่นกันอย่างเงี้ยบ่อยครับบ่อยอยู่
ถ้าเขาบอกว่าเกมทำให้เด็กก้าวร้าวฆ่าคนเพราะเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่เกี่ยวกับเกมอย่างเดียวนะครับโทษผู้ใหญ่บ้างก็ได้บางทีอาจจะเป็นความเครียดที่คุณไปนั่งด่าเด็กหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เกมมันไม่เกี่ยวกับเด็กทุกอย่างหรอกว่ามันก็เหมือนตัวผ่อนคลายอย่างหนึ่งเวลาผู้ใหญ่เครียดๆแล้วดื่มกาแฟครับสูบบุหรี่ครับ
พฤติกรรมการติดเกมมักจะทำให้เด็กๆมีผลการเรียนที่แย่ลงจึงยิ่งทำให้คนทั่วไปคิดว่าเด็กๆเหล่านี้สนุกอยู่แต่กับการเล่นเกมและไม่คำนึงถึงอนาคต
จะเสียทุกอย่างเลยนะทั้งการเรียนทั้งการงานเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แก่ไปอย่างเงี้ยใครจะเลี้ยงจะให้พ่อแม่เลี้ยงตลอดเหรออย่างเงี้ย
ทำงานไม่ได้ก็คงอยู่แต่กับเกม
ถ้าบ้านบ้านท้ายมันก็นู่นแหละมั้งสงสัยจะคุก
เด็กติดเกมไม่คิดถึงอนาคต
โอ้อนาคตออกแบบไว้ใหญ่ด้วย อยากเป็นเชฟมีเรียนเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่แล้วแล้วก็เปิดร้าน
เกษตรกรครับชีวิตไม่ต้องการอะไรมากอยู่สบายๆมีกินมีใช้ครับ
ความฝันของผมครับอยากทำบริษัทเกี่ยวกับเกมเนี่ยนะครับเป็นเป็นอย่างเดียวที่ผมทำได้ดีที่สุดนะครับเพราะอย่างอื่นผมทำอะไรไม่ดีแล้วผมทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ วิ่งแป๊บก็เหนื่อย
ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีงานทำ ผมก็คงจะต้องไปนั่งข้างถนนแล้วแหละครับ
ความฝันเหรอคะหนูเชื่อว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีความฝันอะไรกันเท่าไหร่คือแบบแค่เรียนจบออกมาได้ก็บุญจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ เรียนไปยังไงก็ได้ให้มันได้เกรดดีๆแล้วก็เข้ามหาลัยดังๆแล้วก็จบมาก็จะได้งานดีๆ มันก็แบบตอนนี้มันก็กลายเป็นค่านิยมของคนไทยไปแล้ว
อนาคตเหรอครับ ผมคงเป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งอะครับ คือแบบไม่ค่อยเข้าสังคมกับเพื่อน ในโรงเรียนในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดในสังคมออนไลน์นี่จะเข้าได้ดีดีกว่าสังคมผมมันเป็นสังคมเด็กช่างมันก็แกล้งกันอย่างนี้บ่อยอยู่แล้วด้วยไงครับเหมือนเขาพยายามให้ผมเป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ถึงขนาดเอาอะไรมากรีดกางเกงให้แบบขาด ไม่แค่แกล้งแค่สองสามคนนะครับคือทั้งห้องเหมือนโดนปิดกั้นจากทั้งห้องครับ คือแบบเข้าสังคมกับเพื่อนในห้องไม่ได้ จนไม่อยากไปโรงเรียนอ่ะจนไม่อยากไปเจอหน้าพวกเขา
แล้วแม่เรารู้เรื่องนี้เปล่า
ไม่ครับแม่เขาไม่รู้ครับ ผมไม่เคยเล่าให้แม่ฟัง กลัวว่าถ้าเกิดเล่าไปแม่เขาไปเอาเรื่องที่โรงเรียนอยากจะไปเอาคืนอยากจะช่วยลูกครับแล้วทีนี้ผมอาจจะโดนแบบโดนหนักขึ้น ผมได้มาเข้าออนไลน์ก็มีที่ระบายได้ระบายสิ่งที่เก็บกดได้มีเพื่อนเยอะขึ้นมันดีกว่าในสังคมจริงอะครับ
เหมือนเราหนีสังคมจริงอยู่เปล่า
จะว่าหนีครับจะว่าหนีก็ใช่ครับหนี ถ้าเกิดสังคมจริงเป็นอย่างนี้ผมหนีไปโลกออนไลน์ยังจะดีกว่า
โจ๊กเป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งที่กำลังศึกษาระดับชั้นปวช ในชีวิตจริงโจ๊กไม่สามารถเข้ากับเพื่อนๆได้และหนีไปหาเพื่อนในโลกออนไลน์
ทางเข้าบ้านผมครับ อ่ามาสัมภาษณ์ ก็สัมภาษณ์เรื่องค่ายเนี่ยครับเรื่องเกี่ยวกับชีวิตผม เกี่ยวกับว่าทำไมผมถึงติดเกมอะไรทำนองเนี้ยครับ ผมก็ไม่รู้จักเขาเขาก็อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วแต่ผมก็ไม่รู้จักเขาสักที ผมก็อายๆนะครับที่บ้านผมมันรก ที่นอนโต๊ะคอมโต๊ะกินข้าวอยู่ที่เดียวกันหมดเลยครับก็เลยไม่อยากให้เข้าไปดูอาย ไม่กล้าพาเข้าบ้านเลย เนี่ยที่ผมนอน กลางวันจะนอนกลางคืนก็เล่นออนไลน์กับเพื่อนเวลาง่วงก็ปิดคอมนอนตรงนี้เลย ส่วนอีกที่หนึ่งคือห้องแม่น้องจะนอนกับแม่อยู่ตรงนี้ครับ ส่วนนี้ กินข้าวก็จะกินกันแถวนี้ครับ จะเหลือผัดกะเพราอะไรเงี้ยผมก็จะมาผัดกับข้าวทำข้าวผัดกินก็ส่วนใหญ่ก็ทำแบ่งน้องกินกันกินกันทั้งบ้าน อยู่บ้านกับแม่กับน้องครับ แม่ผมอะกดดันผมตลอดนะเขาก็บ่นทุกเช้าผ่านค่าไฟผ่านค่าเน็ตซึ่ง ก็จริงจริงอย่างที่เขาพูด เน็ตก็มันจะเป็นเน็ตจำกัดไงครับแล้วทีนี้ผมก็ต้องไปรบกวนแม่บ่อยเพราะว่าเน็ตผมหมด แม่เขาก็เลยบ่นบ้างอะไรบ้างซึ่งมันก็ชินแล้วล่ะครับ
แล้วพ่อเราอ่ะ
พ่อพ่อเสียไปแล้วครับพ่อนี่จะเป็นคนแบบ คนอารมณ์ร้อนผมทำอะไรผิดนิดหน่อยขึ้นตะคอกเขาต้องการเรียกใช้คือเขาจะตะโกนเรียก ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ผมเก็บกดนะช่วงนั้น แต่ช่วงที่พ่อไม่อยู่แล้วนี่ผมก็ เหงาเหงาบ้างเคว้งบ้าง ประมาณนั้นแหละครับ ก็ประมาณว่าคิดถึง คิดถึงเสียงเขา คิดถึงแบบ เรายังเราอยากให้เขาอยู่อยากให้เขาคอยบ่นคอยด่าคอยว่าผม
พ่อเขาเป็นอะไร
เป็นมะเร็งปอดครับ มะเร็งปอดระยะสุดท้ายครับ ก่อนพ่อจะเสียจะไม่มีอะไรแบบน่าเศร้าเลยคือแบบทุกอย่างก็มีแต่เสียงหัวเราะ จะมีแต่ความสนุกสนานที่ผมไปเที่ยวกับพ่อนะครับ กินน้ำไหมครับ สาเหตุที่ผมเล่นเกมก็ทุกอย่างผมเก็บกดแล้วผมก็มาหาวิธีระบายของผมซึ่งคิดว่าเกมเนี่ยครับคือทางออกของผม ทุกครั้งที่ผมเล่นเกมทุกอย่างมันจะแบบลืมไปหมดเราอยากจะคุยกับคนนู้นคนนั้นเราก็คุยได้เราก็ทำได้แต่ถ้าเกิดในชีวิตจริงคือแบบเราเหมือนกับเราถูกจำกัดกรอบไว้ครับ คือผมโดนแกล้งโดนอย่างนี้มาตลอดครับตั้งแต่อยู่มัธยมแล้วครับแต่มัธยมมันไม่หนักเหมือนปวชเนี่ยครับกลับบ้านไปผมก็เปิดคอมเล่นคอมเลยครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ยุ่งกับคนอื่นอยู่แล้ว ในสังคมออนไลน์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาก็รับฟังหมด บอกเล่าความรู้สึกก็ตั้งแต่โดนเพื่อนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็รับฟังตลอด บ้านหลังนี้อยู่มาก็ตั้งแต่ โดนไล่ช่วงแรกๆก็ตั้งแต่ห้าหนึ่งครับโดนไล่ก็จากตรงนี้ครับบ้านก่อนหน้านี้ก็อยู่แถวนี้ แทบจะติดทางรถไฟเลยครับ
แล้วไม่โดนย้ายนะ
ก็ทำถนนไงครับ มีความสุขดีครับ มีความสุขนิดหน่อย ดีนิดหน่อย มั้ง
จริงๆปัญหาเด็กติดเกมเนี่ยนะครับถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจเห็นภาพชัดเนี่ย มันเป็นเหมือนยอดของภูเขาน้ำแข็ง คำว่ายอดของภูเขาน้ำแข็งเนี่ย หมายความว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันนิดเดียว มันคือเด็กที่นั่งเล่นเกมไม่รู้จักควบคุมเวลาแต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ที่เราไม่เห็นด้วยตาเนี่ยมันยังมีอีกเยอะ มันคือปัญหาที่สะสมมาเป็นเวลายาวนาน มันคือต้นตอของปัญหาทั้งหมดพอมีปัญหาเหล่านี้ปั๊บเนี่ยนะครับ เด็กก็ต้องแสวงหาที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยเขาถึงต้องใช้เกมเป็นทางออก เพราะฉะนั้นสเต็ปแรก ที่พ่อแม่จะต้องเรียนรู้ก่อนที่จะไปสู่การพาลูกออกจากเกมได้เนี่ยก็คือ เข้าใจที่มาที่ไป ว่าเพราะอะไร ลูกเขาถึงต้องใช้เกมเป็นทางออก
สวัสดีครับ
ผมทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่า เราอยากจะถอดบทเรียนชีวิตของเด็กกลุ่มนี้เพื่อให้เป็นบทเรียนกับพ่อแม่จำนวนมหาศาลที่กำลังจมในความทุกข์อันนี้ ให้พ่อแม่มองเห็นว่า มันยังมีความหวังอยู่นะ ยังมีทางสำเร็จอยู่นะ ยังมีวันที่เขากับลูกสามารถกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวตามปกติสุขได้ เราจะมาหาทางออกไปด้วยกัน ถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้นะ เราน่าจะได้เยาวชนที่มีคุณภาพมากขึ้นเราน่าจะได้สถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งขึ้น มีความสุขขึ้น สังคมในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น
คิดว่าอนาคตประเทศไทยจะเป็นยังไง
คิดว่าอนาคตประเทศไทยเป็นยังไงอะคะ หนูว่าการศึกษาก็คงจะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งอะจนมันเลวร้ายเลยกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ
อนาคตเด็กไทยเหรอครับก็ถ้าเกิดไปทางเด็กช่างก็คงตีกันตายเยอะขึ้นอะไรขึ้น
อนาคตของประเทศไทย บางครั้งก็มีการเดินถอยหลังลงแต่กลับพูดว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้า
ปัญหาคราวนี้มันไม่ได้อยู่ที่เด็กครับตอนนี้คืออยู่ที่สิ่งแวดล้อมถ้าเราจัดการสิ่งแวดล้อมให้ดีได้ก็ เด็กก็อาจจะดีขึ้นได้
เคยครับ ว่าอยากมีเพื่อนในชีวิตจริงเยอะขึ้น อยากมีเพื่อนในชีวิตจริงแบบที่เราสนิทกัน อยากให้เพื่อนที่สนิทกันมาคุยกับเรา อยู่ๆก็โดนเลือกเป็นหัวหน้าผมก็ตึงไปหมดเลยครับ ผมรู้ตัวว่าผมไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นหัวหน้าใครอยู่แล้ว เป็นหัวหน้าผมก็เป็นมาหลายอย่างแล้วครับ แต่แต่ละอย่างที่ผมเป็นนี่เขาก็ไม่เคยฟังเราเลยสักที
ทำไมมินถึงดูเงียบ ๆ อยู่คนเดียวอะ
เหมือนตอนประถมเพื่อนเขาไม่ยอมรับอะคือแบบมันกลายเป็นแบบว่ารวมหัวกันแอนตี้อะเจอแอนตี้อย่างนั้นปุ๊บมันก็แบบ คล้ายๆเหมือนแบบว่าเงียบไปเลยอะแบบพยายามทำตัวไม่ให้เป็นจุดเด่น